ฮัลโหลยา อะไรหรอ งานพริตตี้หรอ ไม่ไปแล้ว มาเป็นหมอลำซิ่งจ้า โอเค ไม่รับแล้วนะ อืมบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ
มางามแท้ละ นางฟ้ากะบอทอง มีแฟนแล้วบอ นอนนอนรถชนะ
อย่ามาปากว่าน้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ
มีแล้วอายกะบอว่า ปากมาอายกะสิเอา
ว้าวจังสีดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป ถึงสามีผู้ให้ งอป่าบ้าใบก็ใจเดียวนะ
อายถึงรอมีพร้อมทรัพย์ทรัพย์สินเงินตรา
ต่อให้อายเป็นเทวดากะสิหักผัวน้องคนเดียว
หัวปลาบ้าไปยังไงจะมาสู่อาย
แค่เพียงร่างกายหัวใจไม่แพ้รักนะ
อายก็ฮักจริง
ไปหาคนอื่นดีกว่า
พูดมากปล้ำดีไหมล่ะ
ก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย
ผู้หญิงอะไร งี้เหม็นพอปานไก่เน่า
ถ้าคืนมาทำมือยาวจะจกไก่เนาแหลกดังให้ดู
คู่หรือ
ไม่คู ลองดูถ้าพี่อยากรู้
หอมหน่อย
จะแลกให้ดู ผู้ชายจะชูหัวงูไปเลย เอาตามไปนะ ฮะ
เดี๋ยว
ตามขึ้นไปแล้วแค่ไม่โกรธแกตั้ม
เดี๋ยว เดี๋ยวสะอาดก่อน
ไม่โกรธ
เดี๋ยวสะอาดก่อนเดี๋ยว
เอา ยังปนันที